ก็ขอกราบสวัสดีชาว GODJIN SS ทุกท่าน ก็วันนี้จะมานำเสนอเกม ห้า อันดับเกมออนไลน์ที่น่าเล่นที่สุดในช่วงของ สองพันยี่สิบ นี้นะฮะ จะมีเกมอะไรกันบ้างก็ไปดูเลย อันดับที่ ห้า เกม Super Stickman เป็นเกมแนวยิงกันระหว่างตัวขี้ก้างสองตัว เป็นเกมที่ใช้ตบกับเพื่อนได้โคตรสนุก ถ้าใครสนใจอยากโหลดก็ไปโหลดได้ที่ Play Store และเขียนแล้วเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามด้านล่างครับ อันดับที่สี่ เกม Soul King เป็นเกมแนวต่อสู้ประจนประจนภัย ผ่านไปในด่านดันเจี้ยนต่างๆ ซึ่งสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ โดยไม่ใช้เน็ต เป็นเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งเลย ถ้าหลายคนเบื่อที่จะเล่นเกมผจญภัยเก่าๆ และผ่านด่านแล้วก็ขอแนะนำเกมนี้ จะมีลิงก์โหลดไว้ให้ตรงด้านล่างเลยนะครับอันดับที่สาม เกม Milk Cow เป็นเกมแนวยิงต่อสู้ระหว่างเจ้านมและช็อกโกแลต เป็นเกมที่ไม่น่าเบื่อเท่าไหร่ เป็นเกมยิงกันที่มีรูปแบบที่ไม่ตายตัวนะครับ เป็นการดันหอยบ้าง เป็นการยึดฐานบ้าง เป็นการคิวกันจนกว่าจะหมดมั่ง หรืออาจจะเป็นการเหลือรอดแค่คนเดียวมั่ง ถ้าใครเบื่อ Free Fire ก็ลองโหลดดูกันได้เลยนะครับอันดับที่สอง จะให้เกมอื่นไปไม่ได้ นอกจากเกมนี้ เป็นเกมที่กำลังดังกันอยู่ในสมัยนี้ฮะ เป็นเกม Among Us เราจะได้รับบทบาทเป็นคนที่เข้าไปทำภารกิจ และจะมี Imposter หรือว่าผู้แอบอ้าง คอยแอบแฝงอยู่ในหมู่เรา เราจะต้องหาคนร้ายที่ฆ่าเพื่อนของเรา และจับเขาโยนออกไปให้ได้ แต่ถ้าเราเหลือเท่าคนร้ายแล้วเราก็เราจะแพ้ ถ้าสนใจก็ลองโหลดได้เลยนะอันดับที่หนึ่ง เกม โมบายรีเจ้น เป็นเกมแนว อาร์ วี แต่มีทักษะตัวละครที่แตกต่างกันมาก บางตัวอาจจะมี สี่ skill ห้า skill เป็นเกมที่เล่นยังไงก็ไม่มีเบื่อ เพราะคุณไม่มีวันเติมครบ เป็นเกมที่ราคาแพงในการซื้อตัวละครแต่เล่นได้ฟรีนะจ๊ะ ลองโหลดกันดู ถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมไหน ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามด้านล่างและตามที่จัดอันดับ แต่ทั้งหมดมันเป็นการจัดอันดับจากความคิดของผมเอง ถ้าทุกคนอยากโหลดก็ลองโหลดกันได้ ความสนุกหรือไม่สนุกไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมครับ แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณดู คุณอยากเล่น ถ้าคุณคิดว่ามันสนุก คุณก็จะสนุก ฝันดี ไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ